อันนี้คือเครือต้นขี้กาครับ หรือว่าต้นตูมกาเฮานะครับ คนอีสานบ้านเฮาฮู้จักดีครับ เกิดนำทงไฮ่ทงนา ผมห้าวเล่ามา ดึงมาม้วนหนึ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งผมจะเอาไปให้ งัวมันจะกินบ่ครับพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ งามๆครับมัน ขนาดดินแล้งๆแห้งๆมันก็ยังเกิดเนาะ ธรรมชาติของต้นขี้กา เครือมันจะเป็นเครือยาวๆนะครับ อยู่ในตระกูลแตง ขนาด ดินแล้งๆแห้งๆมันก็ยังมีความสามารถเกิด เบิ่งผมจะเอาให้งัวงัวจะกินบ่พี่น้องครับเบิ่งเด้อ นี่ยาวเลย พูดนะ นี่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 คือผลของเขานี่ครับ ผลจะเป็นแบบนี้ครับนี่ มันขมครับ มีรสขม แต่งัวสิกินบ่เอาเร็ว เอาตาเนาะ เบิ่งครับ นี่ ขึ้นน้ำ คันแท่หน้าขึ้นน้ำ พื้นที่น้ำเป็นไร่เป็นสวนนะครับ เป็นเครือไปยาวๆครับอัน ถ้าเกิดหลายก็หญ้าบ่เกิดนะครับ มันคุ้มหญ้าได้ครับเบิ่งเบิ่ง เอ้า เบิ่งครับกินบ่ โว้ยม่วนเลยครับพุ่นน่ะ แย่งกันบ่นี่เอา แย่งกันบ่นี่ <laughs> เอาแย่งกันบ่นี่ อ่าแสดงว่ากินครับพุ่นเห็นบ่แย่งกัน มันมีหลายๆก็เป็นตะหอบมาให้กินอยู่ดอกครับ ถือว่าเป็นสมุนไพรยารักษาโรคนำเนาะ กินอยู่ครับ คลิปนี้ เว้าเรื่องต้นขี้กาหรือต้นบักตูมกาครับผม สวัสดีครับ